สวัสดีครับ วันนี้เอาพระกรุวัดนกนะครับอ่างทอง นะครับ องค์นี้จะเป็นยุคต้นนะครับ ยุคต้นเขาว่าเป็นหลวงพ่อแก้วสร้างนะครับ ตั้งแต่245กว่า นะครับ จนถึง2477กว่านะครับ ยุคต้นนี่เขาจะสังเกตว่า จะเนื้อจะออกเป็นสีเขียวนะครับเนื้อผงใบลานแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื้อจะออกเป็นสีเขียว หรือว่าก็อาจจะเป็นสีเทานะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสีขาวหรือสีดำเนี่ยจะเป็นของยุคถัดลงมาก็247กว่าเหมือนกันนะครับ เป็นของหลวงพ่อเฟื่องนะครับ พระประหลัดเฟื่องซึ่งยุคถัดมา แต่นี่ยุคต้นเนี่ยสันนิษฐานนะครับว่า จะเกี่ยวข้องกับทาง หลวงปู่สุขวัดประคองประถมเข้าด้วย นะครับ อันนี้หลังๆมาเขาก็นิยม คิดว่าเป็นของหลวงปู่สุขด้วยนะครับ พระจะเป็นพระพิมพ์เดียวกับของหลวงปู่สุขนะมีพระประภามณฑลนะครับ อันนี้จะ เห็นว่าเป็นเนื้อออกเขียว นะครับส่องดูปุ๊บเนี่ยนะครับ ศิลปะเนี่ย เหมือนของหลวงปู่สุขเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบัวนั่งบัวนะครับ นั่งบัว2ชั้น นะครับยุคแรกๆจะนั่งบัว2ชั้น นะครับ บางองค์จะมีจานด้านหลังนะครับ พระลงกุนะครับ พระลงกุ มีลงกุนะครับ ไม่ลงก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับ แต่องค์นี้จะลงกุ นะครับ จะเห็นฝ้ากุคราบกุขึ้นด้วยนะครับ สีน้ำตาลสี แล้วก็ไขต่างๆ สีขาวขึ้นมาด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเห็นว่า เป็นรอย2ชั้นนะครับ เดี๋ยวข้างนี้น่าจะเห็นชัดกว่า นะครับ จะเป็น2ชั้นนะครับ เหมือนกับว่าเขากด แม่พิมพ์ จะกดได้ครึ่งหนึ่งของความหนาพระนะครับ และอีกครึ่งหนึ่งอาจจะต้องตัดนะครับ จะเป็น2ชั้นอยู่ นะครับ อยู่ด้านหลัง นะครับ ในเนื้อเขียวบางทีเขาเรียกว่าหินลับมีดนะครับ เนื้อเขียวหินลับมีด นะครับ บางคนเขาว่าผงน้ำมันนะครับ องค์นี้น่าจะ เลอะสนิมกระป๋องนะครับ อาจจะเก็บรวมกับ ในกระป๋องนะครับ สมัยก่อน รวมกับพระองค์อื่น แล้วก็มีสนิมกระป๋องเลอะขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ทำให้ดู ธรรมชาติแปลกตาดี นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ไม่ทำให้พระรู้สึกว่า ด้อยค่าอะไรลงไปนะครับ เดี๋ยวนี้พระ เนื่องจากว่ามีความเกี่ยวข้องกับ สันนิษฐานว่าเกี่ยวข้องกับของหลวงปู่สุขพระก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับพระกรุวัดนก อ่างทองครับผม